สำหรับท่านเจ้าของรถยนต์ อีซูซุ ดีแม็ก ที่มี plan จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีเลือกผ้าโทษทีวิธีเลือกน้ำมันเครื่องเนาะว่าเราจะเลือกใช้รุ่นไหนดีนะครับ ก็ ปกติเนาะที่ร้านเราจะ แนะนำให้เลือกจาก ระยะการใช้งานของรถยนต์นะครับผมถ้าเป็นรถยนต์รุ่นที่ไม่ได้เก่ามากนะครับ เราก็จะแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์นี้เลยนี่ 5W30 นะครับ อันนี้สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ ก็เป็นตัวสังเคราะห์แท้นะครับ ถ้าเบอร์นี้จะมีทั้งกึ่งสังเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์แท้เนาะ ถามว่าแตกต่างกันอย่างไร ก็แตกต่างกันตรงที่ว่าระยะเปลี่ยนถ่ายนะครับของตัว fully ตัวสังเคราะห์แท้เนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 โลเนาะตัวกึ่งสังเคราะห์จะอยู่ที่ 10,000 โลนะครับ ซึ่งพวก น้ำมันสังเคราะห์แท้เนี่ยเขาก็จะมีพวกสารที่ช่วยหล่อลื่น ช่วย ปกป้องฟิล์มน้ำมันนะครับ จากความร้อนได้ดีกว่าเนาะมันก็จะทำให้อยู่ทนแล้วก็มีระยะเปลี่ยนถ่ายที่นานกว่านะครับนี่ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ร้านเราเนาะเราก็มีแถมฟรีนี่ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับนี่อย่างนี้เราใช้ตัวซากุระเนาะก็ตัวนี้เขาจะมีตัว passive valve นะครับไม่รู้เห็นไหม ก็คือถ้าเกิดกรณีที่ไส้กรองตันเนาะมันก็จะเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ปล่อยให้น้ำมันเครื่องไหลเข้าไปสู่ตัวเครื่องยนต์ได้ก็เครื่องยนต์จะไม่แห้งนะครับ ท่านใดที่สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ครับหรือที่ LINE @MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ อยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามสำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับ ที่ร้านยางสีส้มๆ ข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ